สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเก่าเด้อครับพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแทกแน่รบกวนพี่น้องทุกท่านกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดเด้อกดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า สื่อเผยผีแดงเตรียมปาดหน้าบาซ่าเซ็นอัมราบัต โตแทนของโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่ากำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีโอกาสลงเอยกับทีมปีศาจแดงในอนาคตอันใกล้เดียริโอสปอร์ตสื่อเมืองกระทิงรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับโตแทนของโซฟิยานอัมราบัตเพื่อปาดหน้าบาร์เซโลนาดึงมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกจากฟิออเรนติน่ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์รายไล่หลังซาบีเอนันเดสระบุถึงความสำคัญในการเสาะหาตัวแทนของเซจิโอ บุสเกสโดยมีชื่อของอัมราบัตเป็นหนึ่งในเป้าหมายร่วมกับมาตินซูบิเมนดีของเรอัลโซเซดัดและโยชัวคิมมิกของบาเยิร์นมิวนิกทว่าการเซ็นสัญญากับสองรายหลังเป็นเรื่องยากสำหรับทีมดังแคว้นกาตาลุญญาขณะที่อีกหนึ่งเป้าหมายของอัมราบัตกำลังถูกทาบทามจากแมนยูไนเต็ดหลังมีรายงานว่าปีศาจแดงกำลังเจรจากับตัวแทนของมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกซึ่งน่าจะโน้มน้าวให้นักเตะย้ายไปค้าแข่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้บ่ยากเนื่องจากสโมสรพรีเมียร์ลีกมีศักยภาพทางด้านการเงินเหนือกว่าทีมอาซูกาน่ารวมถึงการจ่ายค่าโตนักเตะลาวสี่สิบล้านยูโรจากความต้องการของทีมวิโอลาด้วย นะครับอันนี้ถือเป็นข่าวใหม่เนาะพี่น้องเนาะบ่าวแท้เขียนฟุตบอลโลกโอเคแล้วครับฟอร์มการเล่นณตอนนั้นนะแต่เอาบอกตรงๆครับเล่นให้ฟิออบาวแท้ก็บ่บ่ได้เบิ่งฟอร์มเพิ่นปานใดเนาะแต่ถ้าเอาฟอร์มเก่าที่ภาพเห็นชัดตอนนั้นจัมโบจัมโบอยู่พี่น้องเนาะจังไดกะต้องฟังข่าวอีกต่อไปว่าสิเป็นจังไดนะครับ ผียื่นห้าสิบล้านปอนด์คว้าเมาเทเลกราฟรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอห้าสิบล้านปอนด์เพื่อหวังคว้าเมสันเมามาคล้องให้ได้ภายในเดือนนี้กองกลางทีมชาติอังกฤษมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องโดยรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่านักเตะบ่มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาส่วนโตแต่กำลังรอให้ปีศาจแดงตกลงค่าโตกับเชลซีให้ได้ก่อนกะนั้นการหารือของสองสโมสรยังคงบ่มีบทสรุปเพราะโตเลขค่าโตที่ต่างกันในตอนนี้โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเทเลกราฟรายงานว่าปีศาจแดงเสนอเงินห้าสิบล้านปอนด์เป็นค่าโตของเมาโดยหวังว่าจะสามารถจัดการดึงมิดฟิลด์วัยยี่สิบสี่ปี มาครองได้สำเร็จภายในเดือนนี้คาดการณ์ว่าการเจรจายังคงกินเวลาไปอีกระยะหนึ่งเพราะเชลซีปรารถนาได้มากกว่าจำนวนดังกล่าวแม้เมาเหลือสัญญาแค่ปีเดียวก็ตามทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่อยากให้ยืดเยื้อเกินไปและพร้อมยกระดับการเจรจาแบบจริงจังหลังจากตอนนี้ฤดูกาลของสโมสรจบลงอย่างเป็นทางการโดยหวังว่าจะดึงโตเมาได้ก่อนสิ้นเดือนเพื่อมีเวลาไปเตรียมการเจรจาคว้าแฮร์รี่เคนอีกรายมาข่าวก็เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะก็มีหลายคอมเมนต์ครับหลายคนหลายเพจหลายช่องครับผมก็ได้เสนอว่าเมานี่สิเหมาะสมกับเฮาบ่แต่ในความคิดบ่าวแท็กเนาะครับเนาะถ้าค่าโตห้าสิบล้านจริงกับเมสันเมาบ่าวแท็กก็ว่าเอาไว้ก่อนก็ดีเนาะครับเนาะอายุก็แค่ยี่สิบสี่ปีเป็นผลดีกับทีมเฮาเนาะถ้าเทนฮากคิดว่าสิซื้อบ่าวแท็กคิดว่าเทนฮากต้องเห็นอีหยังในโตเมานะครับจังไดเฮาก็ต้องเคารพการตัดสินใจของอีริกเทนฮากนะครับผม แรชฟอร์ดตกลงเซ็นสัญญาใหม่อยู่กับแมนยูยาวๆเลยพี่น้องเด้อ สื่อแถวหน้าของอังกฤษกับคือข่าวว่ามาคัส แรชฟอร์ดตัดสินใจแล้วในการเตรียมจะลดปากกาต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่ออยู่ค้าแข่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแบบยาวๆโดยบ่มีแผนใหญ่ออก ที่ผ่านมาประเด็นสัญญาของหัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีถูกจับตาจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์กแมงที่จ้องจะเสียบเขามาคว้าโตไปเสริมทัพจากการที่สัญญาของแรชฟอร์ดเหลือแค่ปีเดียว ซึ่งส่งผลให้แมนยูไนเต็ดจะเรียกค่าโตสูงกับเป็นไปได้ยากกะนั่นภายหลังจากเจ้าโตระเบิดฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตโดยการกดร่วม สามสิบ ประตูและพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮายึดอันดับสามในพรีเมียร์ลีกตีตั๋วเข้าเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าเฮ็ดให้แรชฟอร์ดมองเห็นว่าที่มีอนาคตที่ดีภายใต้การทำทีมของอีริกเทนฮากต่อกรณีนี้แรชฟอร์ดจึงเตรียมต่อสัญญาระยะยาวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปและทีมปีศาจแดงก็พร้อมขยับตัวเลขค่าจ้างขึ้นไปบ่น้อยด้วยจากที่ตอนนี้รับอยู่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แหล่งข่าววงในยังเผยอีกว่ามาคัสจะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปอย่างแน่นอนที่ผ่านมาเขาแค่รอดูสโมสรจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้หรือบ่และเมื่อตอนนี้ทำได้สำเร็จแล้วเขาก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเขาฮักที่จะเล่นให้เทนฮากและเชื่อว่าเขาได้ตอบแทนความไว้ใจทุกอย่างแล้วดีลที่เขากำลังเจรจาอยู่จะมีมูลค่าสูงที่สุดในชีวิตโดยยังคงเหลือรายละเอียดบางอย่างที่ต้องจัดการแต่ทั้งสองฝ่ายก็ต่างที่ต้องการในสิ่งเดียวกันนั่นคือให้มาคัส แรชฟอร์ดเซ็นสัญญาและอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปอีกหลายๆปีเด้อพี่น้องเด้อแรชฟอร์ดสิต่อสัญญาละพี่น้องดีใจแน่ครับโอ้โหบ่าวแท็กดีใจแห้งนะครับเนาะเป็นอนาคตของทีมเฮายาวๆเลยครับเนาะ แมนยูเครียด สื่อสเปนตี มาดริดลุยคว้าเคนหลังล่มแผนล่าฟิมิโน การขยับโตของมหาอำนาจฟุตบอลสเปนอย่างเรอัลมาดริดกำลังน่าจับตามองเป็นพิเศษในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อเป็นการยืนยันแล้วว่าคาริมเบนเซม่าจะย้ายออกเฮ็ดให้พวกเขาต้องหาซื้อดาวยิงโตเก่งใหม่ทันทีและล่าสุดเล็งเป้ามายังแฮร์รี่เคนยอดหัวหอกท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วเรอัลมาดริดเจอข่าวสุดเซอร์ไพรส์กับรายเบนเซม่าที่ต้องการอำลาซานติอาโกเบนาบิวภายหลังค้าแข่งมายาวนาน สิบสี่ ปี หลังจากสิ้นสุดสัญญาฉบับปัจจุบันในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ทีมชุดขาวออกแถลงถึงกรณีของเบนเซม่าอย่างชัดเจนแล้ว พร้อมกับยืนยันด้วยว่าจะบ่ขวางทางกีดกันความต้องการย้ายค่ายของดาวยิงที่รับใช้ทีมไปแล้วอย่างน้อย สิบสี่ ปี เขามีสิทธิ์เต็มที่ในการตัดสินใจอนาคตของเจ้าของ การเสียเบนเซม่าไปเฮ็ดให้เรอัลมาดริดต้องขยับโตในหน้าตลาดโดยปริยายเพื่อสรรหาดาวยิงเบอร์หนึ่งคนใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาเป็นข่าวว่าเตรียมเปิดเจรจากับโรเบโต ฟิมิโนที่อยู่ในฐานะฟรีเอเจนต์หลังเบิดสัญญากับลิเวอร์พูลแล้ว อย่างไรก็ตาม เอลซิลิน กิโต สื่อแดนกระทิงดุระบุว่าเรอัลมาดริดจะบ่ทำการเซ็นสัญญาของฟิมิโนแต่อย่างใด เมื่อมองว่ากองหน้าแซมบ้าบ่ใช่ประเภทโตจบสกอร์อย่างที่ต้องการ และต่อให้เซ็นมาก็มีโอกาสลงเอยที่มานั่งสำรองมากกว่า เป้าหมายของเรอัลมาดริดจะลุยแหลงในตอนนี้กลายเป็นแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษเจ้าของ สามสิบ ประตูกับสเปอร์ในซีซั่นล่าสุดนี้ โดยที่ทีมชุดขาวมองเห็นแล้วว่า ด้วยสถานการณ์สัญญาของนักเตะที่เหลือแค่ปีเดียวเฮ็ดให้สเปอร์จะยินดีพิจารณาข้อเสนอมากกว่าปล่อยให้เกิดความเสี่ยงต่อการเสียฟรีตอนจบซีซั่นหน้า ฟลอเรนติโน เปเรซประธานทีมชุดขาวยังมองว่าเคนเป็นตัวแทนระดับสมบูรณ์แบบของเบนเซม่าผู้ซึ่งกดประตูให้กับทีมไปแล้วถึง สามร้อยห้าสิบสาม ลูกตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ต่อกรณีนี้เฮ็ดให้แมนยูไนเต็ดต้องปาดเหงื่อเลยกับความพยายามคว้าโตเคนมาเสริมคมแนวรุกให้กับเอริกเทนฮากเมื่อการย้ายสู่เรอัลมาดริดค่อนข้างมีการการันตีการประสบความสำเร็จของแชมป์เป็นชิ้นเป็นอันอย่างที่เคนตามหามาตลอดเส้นทางอาชีพ ทั้งนี้นอกจากเบนเซม่าแล้วยังมีอีกสองตัวรุกที่จะอำลาเรอัลมาดริดไปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือเอเดงอาซาที่ได้รับการยกเลิกสัญญาจากสโมสรและมาโกอาเซนซิโอไปอีกจอมยิ่งไก่ที่เป็นเป้าหมายเสริมทัพของทีมในพรีเมียร์ลีกโอ้วะข่าวนี่ก็เสียวดากนะครับพี่น้องเด้อถ้าเรอัลมาดริดสนใจถ้าบ่าวเทคเป็นเคนก็ขึ้นหน้าขึ้นหลังอยู่นะครับเนาะจังไดเฮาก็ต้องฟ้าวครับจู้จอมจู้จอมเด้อเทนฮากจัดเคนมาให้ไว ได้ที่ลงเวกฮอร์สมีทีมเซ็งต่อหลังสิ้นสัญญายืมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว้าวเวกฮอร์สกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เตรียมได้โชว์เพลงแข่งในพรีเมียร์ลีกต่อไปโดยการมีเอเวอร์ตันพร้อมรับช่วงต่อนักเตะมาใส่งานภายหลังเบิดสัญญายืมโตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว เวกฮอร์สย้ายจากวบวกมาเล่นกับเบิร์นลีย์ในซีซั่นที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง แต่บ่สามารถซอยทีมให้รอดตกชั้นได้จากนั้นถูกส่งยืมโตไปเบซิตัสและไปโชว์ฟอร์มดียิงเก้าประตูจาก สิบแปด นัดรวมถึงเล่นได้อย่างโดดเด่นในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์จนเฮ็ดให้อีริกเทนฮากจิ้มเลือกมาเสริมแนวรุกโดยสัญญายืมโตจนจบซีซั่นอย่างไรก็ตามแม้ฟอร์มการเล่นโดยรวมจะได้รับคำชมแต่ผลงานประจักษ์ชัดของกองหน้าร่างโยงชาวดัตช์ก็ถือว่าสอบตกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยการยิงไปเพียงสองประตูจากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดโดยบ่มีประตูในพรีเมียร์ลีกแม้แต่ลูกเดียวด้วยผลงานแบบนี้เฮ็ดให้แมนยูไนเต็ดตัดสินใจบ่ต่อสัญญายืมหรือซื้อขาดจากเบิร์นลีย์แต่ก็นั้นเวกฮอร์สก็จะบ่ได้กลับไปเล่นกับเดอะคลาสเลสที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นกลับมาโดยการทำทีมของเวนซองคอมพานีแต่อย่างใดทอล์กสปอร์ตวิทยุกีฬาของอังกฤษระบุว่าเอเวอร์ตันเตรียมลุยเข้าดึงโตของเวกฮอร์สมาเสริมแนวรุกเพิ่มทางเลือกในตำแหน่งศูนย์หน้าที่เป็นปัญหามาตลอดซีซั่นโดยเฉพาะหัวหอกเบอร์หนึ่งอย่างโดมินิก คัลเวิร์ต เรวินที่ฟอร์มหลุดอย่างหนักแถมมีปัญหาบาดเจ็บเป็นระยะประเด็นสำคัญของการขยับโตครั้งนี้ก็คือชอนไดนายใหญ่ทีมท็อปฟีซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของเวกฮอร์สที่เบิร์นลีย์และโค้ชชาวอังกฤษมั่นใจว่าโตเขามีคู่มือการใส่งานที่จะรีดศักยภาพของนักเตะออกมาได้เป็นอย่างดีอะเจ้าโยงเฮามีทีลงบอลแท็กกะดีใจนำเด้อครับพี่น้อง เฟร็ดเปิดเผยถึงอนาคตตัวเองกับแมนยูหลังเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเฟร็ดยืนยันว่าเขาพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของตนเองกับอีริกเทนฮากหลังจากเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงปีเดียวเท่านั้นแมนเชสเตอร์อีเวนิงนิวรายงานว่าเฟร็ดกลายเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของฟูแลมท่ามกลางอนาคตที่บ่แน่นอนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมิดฟิลด์ลงตัวจริงในเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศที่แพ้ให้กับแมนซิตี้แต่เขาถูกลดบทบาทลงในฤดูกาลนี้ตั้งแต่การย้ายเข้ามาของกาเซมิโลและคริสเตียน อีริกเซนแน่นอนว่าผมอยากลงเล่นสม่ำเสมอเพื่อซอยทีมและดีใจที่วันนี้ผมได้ลงโตจริงและผมคิดว่าเฮาเล่นได้ดีเมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตในทีมปีศาจแดงเฟร็ดกล่าวเสริมว่าผมยังบ่ฮู้ผมต้องคุยกับครอบครัวของผมผมยังเหลือสัญญากับที่นี่อีกหนึ่งปีตอนนี้เป็นเวลาวันหยุดและเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พักผ่อนผมจะคุยกับสตาฟสโมสรของผมและดูว่าการตัดสินใจของทุกคนเป็นแบบไหนผมต้องคุยกับเทนฮากด้วยเขาเป็นผู้จัดการทีมและการสนทนาต้องร่วมกับทุกคนเฮาต้องดูว่าฤดูกาลหน้าจะเอามาเป็นแบบใด ผมต้องการเป็นคนสำคัญ ผมต้องการซอยทีม ดังนั้นเฮาจะมาดูกัน แต่ผมยังคงมีความสุขมากๆ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของเฟร็ดของเฮาพี่น้องคิดเห็นว่าจังไดครับ ในความคิดของพี่น้องครับสิเก็บเฟร็ดไว้บอหรือว่าปล่อยออกจากทีมเฮานะครับเนาะคอมเมนต์มาคุยกันแน่เด้อครับผมมื้อนี้ข่าวกับประมาณนี้ครับหลากหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็คือเก่าครับผมบ่าวแท้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะครับเนาะพี่น้องทุกคนที่รับชมรับฟังอยู่ในประเทศไทยทุกภาคทุกส่วน และก็พี่น้องทั้งสปปลาว และก็พี่น้องทั้งพม่า พี่น้องที่เป็นคนไทยเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนนะครับเนาะบ่าวแท้ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับเด้อสู้ๆช่วงนี้ก็เงินทองก็หายากเนาะพี่น้องเนาะก็สู้ๆกันไป สุดท้ายนี้นะครับเนาะบ่าวแท็กก็รบกวนให้พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเด้อกดติดตามให้นำเด้อครับผมมื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก